สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bell Ksr นะครับผมยังอยู่ร้านช่างก๊อฟนะครับคลิปนี้ก็มาดูกันต่อนะครับผมคันนี้เป็นสองจังหวะนะครับผมก็ในช่องในช่องนะครับผมช่วงนี้สองจังหวะก็เริ่มมีมาบ้างแล้วนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะครับสองจังหวะนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูสองจังหวะนะครับผม โหดแต่งโหดเหมือนกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เจ้าของเขากันครับอ่ะไปพบเนาะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับชื่อซันครับผม
ซันพี่ซันเดี๋ยวผมเรียกว่าพี่ซันนะพี่
ครับ ได้ครับ
ครับเมื่อกี้ผมบอกไปว่าคันนี้เป็นสองจังหวะ
ใช่ครับ
ผมรุ่นนี้เป็นรุ่น
อ่าคาวาครับอ่าเค
คาวา
อาร์
ท้าย
ท้ายเป็ดครับ
ท้ายเป็ดนะครับผม ตัวนี้เป็นรถของพี่ซันเองเลย
ใช่ครับ
อ่านานยังครับพี่คันนี้
นานยังก็ประมาณปีหนึ่งได้ครับ
ประมาณอ๋อตอนที่ซื้อมาตอนนั้นราคาโหดไหมครับพี่
ซื้อมาจากเพื่อนก็ประมาณหกหมื่นนะครับ
โอ้โหหกหกหมื่นนี้แต่งยังครับพี่
หกหมื่น ก็เนี่ยคือสีชุดชุดสีนี้นี้เลย
อ๋อครับผมโอเคแล้วพี่ซันก็คือมาทำใหม่หมดเลยทั้งกัน
ใช่ ทำใหม่ทำแต่เครื่องครับแต่เครื่องแล้วก็
อ๋อ
พวกเปลี่ยนปั๊มปั๊มบนปั๊มล่างแล้วก็
อ่า ครับผม
ชุดล้อครับ
ครับ
แล้วก็เก็บรายละเอียด
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจาะทีละชิ้นเลยครับว่าอ่ะพี่ซันครับคันนี้ทำอะไรบ้างครับว่ามา
นิดหน่อย ได้ครับ ทำอะไรบ้างก็แผงคอหน้ารีโอ
ทั้งหมดเลยครับ ครับ แผงคอหน้า
ใช่ครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็น แซด เอ็กซ์ แฮนด์ แซดเอ็กซ์
แผงคอหน้าของลีโอ
ครับนี่นี่ครับชุดชุดล่างครับ
อ๋อชุดล่างเป็นของ
ชุดล่างเป็นของรีโอ
อ๋ออันนี้คือเป็นลีโอหมดเลยครับพี่
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อเป็นของลีโอ
ครับ
นะครับ
ชุดบนก็เป็นของ แซด เอ็กซ์ ทั่วไปครับ
แซด เอ็กซ์ ก็คือแผงคอบน
ครับผมเนี่ยครับมีมีแผงคอมีแฮนด์
ใช่ไหมครับผม ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ซันแผงคอตัวนี้
ชุดหนึ่งอะทั้งชุดอยู่ประมาณสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
ใช่ครับ
ได้แค่แค่นี้ครับพี่
นี่ครับมีแฮนด์ด้วย
อ๋อมีแฮนด์ด้วยแฮนด์นี่ก็เป็นของ
ใช่ครับ อ่า แซด เอ็กซ์ ครับ
แซด เอ็กซ์ เหมือนกัน
ครับ
ทำทำไมเขาใช้ แซด เอ็กซ์ กันเยอะครับพี่หรือว่ามันมันสวย
ก็มันเป็นแบบ รสนิยมมั้งครับ
ตัวสนิยมอ๋อ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับพี่มีอะไรอีกครับพี่ซันอันนี้พวกมือคลัตช์อะไรพวกนี้ครับ
ก็มี มือคลัตช์เอ็นแล้วก็พาใบ
N N R
บิลลิ่งออก
มิลลิ่งออก
ใช่แล้วก็ทำให้มันเหมือนกับปั๊มฝั่งเนี้ย
อ่าครับอ๋อ
ครับใช่
โอเค
คือพูดง่ายๆคือปั๊มฝั่งซ้ายอ่ะไม่มีตังค์ซื้อแล้วไอ้ไอ้มือคลัตช์มันอ่ะ
<laughs> จริงเหรอพี่
คือคือตอนซื้อปั๊มบนมายังไม่คิดอะไรไง
ครับครับ ครับ
เออ
อ่ะผมถามเลยครับพี่ปั๊มบนมันคือปั๊มอะไรครับผมไม่เคยเห็นเลย
ปั๊มบนมันเป็นมอสโตเอ็กซ์ตรีม
โมโตเอ็กเต็ม
จากเยอรมันว่าอิตาลีผมจำไม่ได้คือคนมันจะใส่น้อย
โอ้ ยุโรปเลยครับพี่
ครับ
ไปยุโรปเลยเนาะมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้โห
คือเห็นคนที่นำเข้ามาเป็นเป็นเป็นเพื่อนผมนะเขาบอกว่ามีไม่เกินห้าตัวในไทยมั้งแต่แต่ผม
ครับ แล้วก็หนึ่งในตัวนั้นอยู่ที่นี่
ใช่ครับอยู่ที่นครศรีธรรมราช แล้วก็ปั๊มตัวเนี้ยมัน ยังไงเขาเรียกมือมือสองอะผมเห็นขายในเฟซอยู่หมื่นห้านะ
หมื่นห้าเลยครับพี่
ใช่ครับ
มือสองนะพี่
ใช่แต่นี่ผมได้เป็นมือหนึ่งมาเลย
โอ้โหราคาโหดนะพี่เนาะ
ครับ คือถามว่าถ้าเราใส่โลโก้แดงอะไรก็มันก็แบบเหมือนเหมือนเพื่อนใช่
เหมือนเพื่อน อันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆเลยครับปั๊ม
ใช่ครับ
โอเคครับพี่แล้วก็พวกกระปุก
แล้วก็ประกับแท้ครับเนี่ยประกับ
กระปุกอ่าประกับนี่เป็นของโดมิโน
ใช่ครับ
ลูกปืนแท้ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ตันตัวนี้
ครับแล้วก็ ประกับอยู่ที่ประมาณสามพันนะครับ
สามพัน
สามพันครับ
โอ้โห ครับ
แต่มันมันนานแล้วรถมันใช้ใช้งาน
นานแล้วโอเคครับแล้วก็พวกกระปุกอะไรเนี่ยครับพี่ตัน
ครับผม ก็อ่ากระปุกแท้ก็เอาของไอตัวที่เป็นโลโก้แดงมาครับแล้วก็ฝาเด
อ๋อ ฝาดีโซน่าเท่าไหร่ครับพี่ตันฝาดีโซน่าตัวนี้
ใช่ครับ ฝาเดพันหกครับ
พันหก
ครับ
นะครับผมสีดำฝาแท้แน่นอน
ครับ แท้ครับผม
นะครับผมโอเคประมาณนี้พี่ตันครับมาดูชุดล่างเลยเมื่อกี้พี่ตันบอกพี่ตันบอกว่าเป็นอ่าลีโอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผม
แล้วก็มีใส่จานสามรู
จาน
รองอะแดปเตอร์
ครับผม
แล้วก็มี
จานนี้ใบเท่าไหร่ครับพี่ตัน
ใบประมาณสองพันกว่าบาทครับ
เทเทไหมครับพี่จานจานตัวนี้
รวม แท้ครับแท้ครับ
เท
ใช่ครับ
สองพันกว่าบาทเป็นสามรู
ครับผม
ใช่ไหมผมก็เป็น spacer มาลองด้วยไอ้ดุมหน้านี่ยังเป็นของอะไรครับพี่ตัน
ใช่ใช่ ดุมหน้าลีโอครับ
ดุมหน้าลีโออืมแล้วคือตอนใส่กระบอกนี้พี่พอใส่อ่าไอ้ขาปั๊มตัวนี้ก็คือต้องสั่งเป็นของ
ครับ ใช่สั่ง
ลีโอเหมือนกัน
ครับ
ก็คือของ
คือไอตัวเนี้ยผมสั่งทำเองนะครับ
เค อาร์ ไม่ได้แล้ว อืมครับผมขาปั๊มนี้เท่าไหร่ได้ครับพี่ตัน
ต้องต้องสั่งทำมา ขาปั๊มประมาณพันห้าครับ
พันห้า
ครับ
โอ้โหแล้วปั๊มล่ะครับพี่ตัน
ปั๊มอ่ะผมซื้อมาตอนแรกๆตอนที่เขายังไม่ขายกันเจ็ดพันห้าผมซื้อมาประมาณเก้าพันห้า
โอ้เก้าพันห้าเลยพี่
ครับ ซื้อครั้งแรกนะครับผมแต่ตอนตอนนี้ราคามันมันตกเหลือเจ็ดพันห้าครับ
ครับแล้วทำไมอยู่ดี ขึ้น ทำทำไมอ่ะพี่มันเยอะเกินครับ
เหมือนแบบเขาสั่งออเดอร์มาเยอะขึ้นแล้วก็ต้องลดราคาครับ
เยอะขึ้น อ๋อ
ครับแล้วก็เป็นสาย เอช วาย บี
สาย เอช วาย บี หัวเขียวนะพี่
ครับ ครับ
เส้นเท่าไหร่ครับพี่ทันทั้งเส้นเลยครับ
ทั้งเส้นประกอบที่ร้านเองด้วยนะประมาณสองพันนะครับ
หัวสี่ห้า อ๋อประมาณสองพัน
ครับ
นะครับผม
ไม่ไม่ไม่แพง
ไม่แพงมากนะครับผมน็อตก็เป็นนาคมเลยที่ร้านเลยนะพี่เนาะ
น็อตนคมครับเป็นน็อตน็อตที่ร้านเลยครับ
อ่าแกนล้อหน้าด้วยครับพี่
ใช่ครับเป็นเกียร์ล้อหน้าลีโอแล้วก็เป็นบูช
ครับ แกนล้อหน้าด้วยโอเค
บูชล้อเป็นบูชสร้างอะครับ
บุตรสร้าง
ใช่ครับ
นะครับผมโอเคพวกขอบล้อเหรอครับพี่ตัน
พวกล้อเป็นอาร์กอนครับเป็นหนึ่งสอง
อ่าก้อน หนึ่งสอง
เป็นโมลาดเป็นงานตัวแข็งที่สุดนะ
ครับ
ใช่คือโมลาดเนี่ยมันจะมีแบบสามเกรดมีเกรดปานกลางมีมีเกรดต่ำแล้วก็เกรดที่แข็งที่สุดใช่ครับ
ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ตันได้มา
พันเจ็ดห้าสิบครับ
พันเจ็ดห้าสิบ
ครับที่ร้านมีนะ
ที่ร้านมี
ครับ
<laughs> โอเคประมาณนี้ นะครับผมฝั่งซ้ายแล้วก็อ่าพี่ตันมาดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ได้ทำอะไรบ้างไหมครับ
ฝั่งนี้ก็ใส่เนี่ยครับ
น็อต
ไม่มีอะไรเยอะก็มีน็อตพวกเก็บน็อตพวกมีหม้อน้ำแล้วก็
หม้อน้ำ
ครับ
หม้อน้ำนี้เป็นของอะไรครับพี่ ของมันเลยไหมครับมีน้ำหม้อน้ำมีเนียม
เป็น เป็นของ บี เอส ที ครับ
อ๋อ บี เอส ที ครับอืม
ครับเป็นหม้อน้ำย่นครับ
เท่าไหร่ครับพี่ตันหม้อน้ำตัวนี้
ประมาณพันเจ็ดครับ
พันเจ็ดเลยนะครับผมครับคันพวกคันเกียร์เกียร์โยงนี่เป็นของอะไรครับพี่ตัน
ครับ ของของหนุ่ยครับ
ของหนุ่ยเลยเท่าไหร่ครับพี่ตันตัวนี้
ครับ ประมาณ จำราคาไม่ได้
ประมาณเท่าไหร่ เป็นพันไหมครับ
ประมาณ น่าจะถึงครับ
เป็นพันนะโอเค
ทั้งทั้งทั้งชุดอะนะ
นะครับโอเคครับผมโชค
พันกว่าบาท แล้วก็มีสวิงอาร์มีโชคแกสซี่
โชคหลังเป็นแกสซี่
ใช่ครับแต่มันจะเป็นรอยนะเพราะว่าผมปรับเยอะหน่อย
อ๋อ ปรับหาใช่ไหมครับพี่เท่าไหร่ครับพี่ตันโชคตัวนี้
ใช่ครับ โชคโชคประมาณพันกว่าบาทนะครับ
ประมาณ พันกว่าบาทอ๋อโอเคแล้วพวกอาร์มอะไรเนี่ยครับ
พันกว่าบาทจำไม่จำจำราคาไม่ไม่ค่อยได้นะ
ครับ อ่ะแล้วก็พวก arm อะไรเนี่ยครับพี่ตัน arm นี่เป็นของอะไรครับ
เป็น arm เขาเรียก arm เลยอ่ะ
อ่ามันเป็นตรงรุ่นมันไหมเลยเลยไหมครับพี่หรือไง
ใช่ครับ เป็นหูบนนะครับ
หูบน
ครับ
อืมประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตัน
พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาท
ใช่ ที่ร้านก็มีมีขายครบหมดเลย
โอเค ที่ร้านมีขาย
ครับ
ครับผมสเตอร์หลังเป็น
เป็นสามสี่ครับ เป็นของนักคมเลยนะ
สามโอ้สเตอร์นะคมเลยสามสิบสี่อุ้ยพี่
ใช่ครับ เป็นสี่สี่หนึ่งห้าเป็นเลท
เป็นสแตนเลสนะพี่
ใช่ครับเป็นเลท
ราคาราคาเป็นยังไงครับ
หน้าร้านขายอยู่เก้าร้อยมั้งครับ
สเตอร์นะพี่เป็นสแตนเลสนะพี่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ยาวๆเลย
ใช่ใช่
ยาวๆดุมหลังครับ
แล้วก็ ดุมดุมหลังเป็นพวกแดดครับ
เด็ดอ๋อ
แล้วก็บูทล้อพวกโซ่ อาร์ เค แท้นะครับ
ครับผมชัวร์เคเส้นเท่าไหร่ครับพี่ตัน
อาร์ เค แท้นี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมโอเค
ครับผม
มานี่มาฝั่งนี้ครับพี่ตันฝั่งนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีมือลิงซูอะครับ
ครับมือลิงซูซูซูกิอ๋อใส่อย่างนี้เลยครับพี่ตัน
แล้วก็ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็สายเบรกสายเบรกนี้เป็นของ
สายเบรกของ นักคมเองเลย
ตรงรุ่นมันเลยใช่ไหมครับเส้นเท่าไหร่ครับพี่ตันมันมา
ใช่ครับ สายเบรกอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาทอ่ามือลิงนี้เท่าไหร่ครับ
มือลิงประมาณรวมหมอนรองด้วย
ตัวตั้ง ครับหมดลอง
ประมาณแปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับผมประมาณนี้อ่ะแล้วก็พวกท่อล่ะครับพี่ตันท่อ
ท่อก็อยู่ที่ประมาณแปดพันห้าเป็น ที โฟร์
ทีโฟ
ครับ
นะครับผมเป็น
เป็นตัวเก่าแล้วเนี่ย
อืมสแตนเลสนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อืมแดงบางทรายตามสูตรมาเลยแล้วก็อ่าฝั่งนี้ครับพี่ตันไอเครื่องอะไรนี่ได้ได้ทำไหมครับ
ทำครับ
เป็นเป็นอะไรครับบอกได้ไหม
ก็เป็นบอกบอกได้ครับ
เป็นสเต็ปอะไรครับพี่ตันตัวนี้
สเต็ปเป็นลูกเดิมแยงเสื้อ
ครับ ลูกเดิมแยงเสื้อ
แล้วก็ชักหนึ่งจุดสอง
ชั้นหนึ่งจุดสองด้วย
ครับ
โห ลีดอะไรเนี่ยครับ
ลีดเดิมครับ แต่ว่าเป็นเป็นใบคาร์บอน
ลีดเดิม ใบคาร์บอน
ครับ แล้วก็เป็นคาบูเคเหลี่ยม
โอ้โห
คือจะเน้นแบบ option น้อยครับ
ครับเสื้อเป็นหนึ่งแปดห้าห้านะพี่
ถ้าเป็น ใช่ครับ
นี่ได้เบิกใหม่ไหมครับพี่ตันเสื้อหรือว่าไม่ได้เบิก
เบิกเบิกใหม่ครับ
เบิกใหม่เลยครับ
ใช่ครับ
โหราคาเป็นไงครับพี่ตัน
ก็
เป็นหมื่นไหมครับน่าจะได้ไหม
ถ้าเฉพาะเสื้อไม่ถึงนะครับ
ถ้าพอเสื้อไม่ถึง
แต่ว่าถ้าถ้าถ้ารวมเสื้อฝาลูกสูบด้วยก็ประมาณนั้นนะครับประมาณ
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะไล่เก็บน็อตนะคมหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมอืมประมาณนี้อันนี้ชุดสีมันมีแค่นี้ไหมหรือมีครับพี่
มีมีอีกมี แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ครับ
แต่ว่าไม่ได้ใส่อืมโอเคโครงนี่คือทำใหม่หมดเลยสี
ครับผม มีปั๊มติ๊กแยกใช่ครับ
ปั๊มติ๊กโอ้ปั๊มติ๊กด้วย มันมันช่วยอะไรบ้างครับพี่ตันปั๊มติ๊กตัวนี้
ปั๊มติ๊กคือผมถอดไอตัวแบบวาล์วน้ำออกไงใช่ครับคือให้แบบลดภาระเครื่องยนต์
ครับ อ๋อ อ่ารถไฟฟ้าเครื่องยนต์อืมแพงไหมครับพี่ตันตัวนี้
ครับผม ครับ ไม่ไม่แพงครับพันกว่าบาท
พันกว่าบาทครับนะครับผมโอเคน่าจะประมาณนี้อันนี้อ่าติดเครื่องได้ไหมครับพี่ตันสตาร์ทได้ไหมครับ
ได้ได้
โอ้แน่ปั๊มเสียงปั๊มติ๊กมาเลย เดี๋ยวฟังเสียงครับ
ครับ
เค อาร์ ท้ายเป็ด เครื่องซิ่ง โอเคครับพี่ปิดกุญแจก่อนเลยครับ ขอนิดเดียวจัดให้เต็มเลย <laughs> โหดจริงๆเสียงเสียงมันโหดมากนะพี่นะ นะพี่
ก็พอสมควรครับ
ครับเอ่อพี่ซันฝาก ธุรกิจที่ร้านหน่อยครับ
ก็ร้านอยู่นครศรีธรรมราชอำเภอเมือง จากสี่แยกภูขวางแล้วก็เลี้ยวไปทางปากนครสามร้อยเมตร อยู่เยื้องๆฟุกแมนชั่นนะครับ ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่ที่ร้าน
มีอะไรทำพวกรถโบราณด้วยเวปป้า พวกแบบทำทุกรุ่นนะครับ วิวิบากด้วย ครับผม
ที่บากด้วย
ครับ
ขายน็อตอาคมด้วย
ขายน็อตมีพวกอะไรตกแต่งเรียบร้อย
มีหมดเลย
คือแบบซื้อที่เราเราพร้อมใส่เลยครับ
พร้อมใส่เลยใช่ไหมครับอ่า
ครับ
Facebook มีไหมครับ
มีครับผม
พูดมาเลยครับพี่
ชื่อเฟซกิติยากรมูรัตครับ
โอเคเดี๋ยวขึ้นในที่หน้าจอขอบคุณพี่ซันมากนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปอุดหนุนกันได้เนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ผมส่งออนไลน์ไหมพี่
ส่งครับส่งครับส่งครับ
ส่งนะโอเคขอบคุณพี่ซันมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ